เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะ สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ นายกรัฐมนตรีถกศบคชุดใหญ่ด่วนหลังเสร็จครม.ทันทีรับมือโอไมครอน ปรับมาตรการรับนักท่องเที่ยวเข้าไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบค จะเรียกประชุมศบคชุดใหญ่ต่อในทันที เพื่อปรับมาตรการรองรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน โดยคาดว่าจะมีการปรับรูปแบบการรับนักท่องเที่ยวเข้าราชอาณาจักร โดยจะมีการพิจารณาปรับมาตรการให้เข้มข้นขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ได้ยกเลิกการเดินทางเข้าประเทศประเภท Test and Go ส่วนรายละเอียดขอให้รอติดตามภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นค่ะ ด้านนักวิชาการชี้โอไมครอนปัจจัยกดดันส่งออกปี หกห้า คาดครึ่งปีแรกหาย สองถึงสี่ หมื่นล้านบาท ทั้งปีโต สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปติดตามประเด็นนี้กับคุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายอัดพิสารวณิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยถึงการวิเคราะห์ส่งออกไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าการส่งออกยังคงต้องเผชิญกับปัจจัยลบที่สำคัญคือการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนที่กำลังส่งผลกระทบรุนแรงในสหภาพยุโรปเวลานี้และจะส่งผลต่อการส่งออกของไทยในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ทำให้เม็ดเงินหายไป สองถึงสี่ หมื่นล้านบาทแต่หากโอไมครอนลากยาวเกินช่วงไตรมาสที่สอง ผลกระทบจะยิ่งรุนแรงมากขึ้น ในขณะที่ปัจจัยบวกของการส่งออกนั้น คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ค่าเงินบาทที่อ่อนค่า คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ทำให้คาดการณ์ว่าการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดแปด หรืออยู่ในกรอบร้อยละ สามจุดสอง ถึง หกจุดสาม แต่หากการระบาดของโอไมครอนลากยาวตลอดทั้งปี อาจมีผลทำให้การส่งออกขยายตัวเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสอง หรืออยู่ในกรอบติดลบร้อยละ หนึ่งจุดสาม ถึงขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหก ขวัญใจนวลจันทร์ ผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่ศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อก่อนปิดปีใหม่ยังคึกคักค่ะ ประชาชนทยอยฉีดวัคซีนตามนัดหมายต่อเนื่อง บรรยากาศศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหลักนะคะที่ให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนตลอด ก่อนที่จะนับถอยหลังสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยบรรยากาศพบว่าประชาชนที่ประสงค์รับวัคซีนทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนตามการนัดหมายอย่างต่อเนื่องซึ่งสูตรวัคซีนที่ใช้ในขณะนี้ของศูนย์ฉีดสถานีกลางบางซื่อให้บริการไฟเซอร์เป็นวัคซีนหลัก ทั้ง เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สามนะคะ ส่วนประชาชนที่ประสงค์วัคซีนซีโนแวค แอสตราเซเนกา และโมเดอร์นา สามารถแจ้งความประสงค์ได้ โดยจะมีทีมแพทย์พิจารณาเป็นรายกรณีไป ขณะเดียวกันในส่วนของศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของทางกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศหยุดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด เนื่องจากในเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะส่วนสถานีกลางบางซื่อยังคงเปิดให้บริการถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่วันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ธันวาคม เป็นการเปิดให้บริการสำหรับผู้ลงทะเบียนไว้แล้ว มีกำหนดมารับวัคซีนเท่านั้น ก่อนที่จะปิดให้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกลับมาเปิดให้บริการแก่ประชาชนอีกครั้งในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.